สวัสดีครับวันพุธพฤหัสที่ ห้า มกราคม หกหก มาพบกับผมกิตติพงศ์มาวิเคราะห์การลงทุนตลาดทุนและตลาดหุ้นแน่นอนครับภูมิรัฐศาสตร์ทางการเมืองมีผลกระทบต่อการลงทุนแน่นอนเรามาดูภาคส่วนของปีนี้ซึ่งทุกคนคิดอยู่แล้วว่าโอกาสของเศรษฐกิจ slow down recession ได้เกิดขึ้นทั่วยุโรปและอเมริกาฉะนั้นไม่แปลกใจ minute ที่เฟดได้ปล่อยออกมานั้นชัดเจนครับว่ายังต้อง maintain คุม inflation อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเป็นไปได้ในครึ่งปีแรกนี้ที่เฟดก็คือเดือนหน้า ศูนย์จุดสองห้า แน่นอนแล้วก็ต่อไปในเดือนพฤษภาอีก ศูนย์จุดสองห้า สิ้นสุดที่มิถุนาหรือจะเป็นกรกฎาอีก ศูนย์จุดสองห้า คือประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ทำให้อัตราดอกเบี้ยขึ้นไปสู่ระดับ ห้าถึง ห้าจุดสองห้า ฉะนั้น จี ดี พี ของอเมริกาปีนี้ทุกคน forecast โตแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ยุโรปโดยอังกฤษด้วย อี ยู ติดลบ ศูนย์จุดห้า พร้อมกับรัสเซียเช่นเดียวกันถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือภาพรวมเพราะต้นทุนพลังงานและอาหารหมวดอาหารขาดแคลนที่สูงขึ้นมาและการตกงานและการ เพิ่มค่าแรงเกิดขึ้นเรียกร้องนี่คือภาพรวมครับจะเห็นชัดเจนการ lay off Goldman Sachs วานิชธนกิจใหญ่ของอเมริกาและแรกคิดว่าจะ lay off ก็ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน คนแต่ตั้งธงไว้ถึง สองแสน คนในปีนี้เพราะเศรษฐกิจอยู่ในภาวะชะงัก recession ของโลกอยู่การกระจายตัวของเศรษฐกิจ ฉะนั้นมาดูตรงนี้ครับนโยบายของจีนที่ได้เปลี่ยนโดยสีจิ้นผิงเปิดเมืองวันที่แปดแล้วก็กระทรวงต่างประเทศ contract ติดต่อออสเตรเลียจับมือกันที่จะซื้อสี่บริษัทของจีนซื้อ charcoal คือถ่านหินจากออสเตรเลียที่ถูกบล็อกมาสองปีเต็มจะเห็นชัดเจนว่าเป็นการตั้งธงใหม่ relationship เหมือนกับฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเวียดนามออสเตรเลียไต้หวันบรูไนที่อยู่ใน South China Sea จีนได้ตกลงที่จะร่วมมือพัฒนาแหล่งน้ำมันกับแก๊สร่วมกันเกื้อหนุนกันเพื่อตัด วงจรอเมริกาไม่ให้เข้ามาเกี่ยวข้องจะเห็นชัดเจนว่าเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจใหม่เพื่อเกิดขึ้นเพื่อให้เศรษฐกิจโลกอยู่ได้นี่คือนโยบายที่เปลี่ยนโดยสีจิ้นผิงกับคณะ กระทรวงต่างประเทศของ จีนไปทั่วภูมิภาคต่างๆของส่วนของโลกขณะที่รัสเซียยูเครนสงครามก็ปล่อยไปอยู่ที่รัฐ ไม่ใช่อยู่ที่รัสเซียนะครับอยู่ที่อเมริกากับยุโรปกับอังกฤษแต่ผู้ที่ได้ผลประโยชน์จริงๆการส่งออก น้ำมันและอาวุธทำให้การขาดดุลของอเมริกาน่าจะดีขึ้นเพราะสองภาคส่วนนี้ทำให้รายได้ขึ้นเป็นกอบเป็นกำแต่คนที่พังทลายคือ อี ยู คือยุโรปทั้งนั้นและแต่อังกฤษที่ทำให้ เศรษฐกิจติดลบถดถอยตกงานกันนี่คือภาพรวมมันดึงดูดการลงทุน ผมมานำให้เราตัดสินใจการลงทุนนะครับจากนี้เป็นต้นไปฉะนั้นไม่แปลกใจว่าน้ำมันสวิงกลับมาใหม่อยู่ตรง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า เหรียญต่อบาร์เรล ดับเบิลยู ที ไอ แล้วเบนซ์ก็อยู่ตรง เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ อย่าลืมว่าสมัยโจไบเดนที่เขาทุ่ม ทุนสำรองน้ำมันออกมา สองร้อย ล้าน บาร์เรลนั้นเขาจะต้องซื้อกลับเมื่อน้ำมันตกลงมาอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง เหรียญนี่คือภาพรวมน้ำมันคง bottom ไปอยู่ตรงนี้และคงใช้เวลาเป็นหนึ่งไตรมาสไตรมาสหนึ่งจนกว่าไตรมาสสองทุกอย่างฉะนั้นอยู่ที่ว่าโควิดที่กำลังระบาดทุกคนกลัวจากประเทศจีนที่เปิดประเทศนั้นจะระบาดหนักถึงทำให้ short oil แล้วเข้ามาสู่ในไหนครับ commodity gold ครับฉะนั้นทองนี่ ได้ทดสอบเร็วมากในไตรมาสหนึ่งนี้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ตลอดปีน่าจะเป็น สองพัน เหรียญเพราะทุกๆ Central Bank Reserve ทองคำเป็นสกุลอยู่ในตะกร้าเงินแล้วก็ระบาย ยู เอส ดอลลาร์ออกดอลลาร์นั้นก็คือ peak สุดไปเรียบร้อยแล้วเมื่อปีที่แล้วที่แถวแถวหนึ่งร้อยสิบตอนนี้ก็ลงมาอยู่ตรงหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่แล้วก็น่าจะถูก short ลงไปอีกในต่ำกว่าหนึ่งร้อยได้ใน สองสาม quarter ข้างหน้าเมื่อเฟด ไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วในครึ่งปีหลังนี่คือภาพรวมนะครับการปรับพอร์ตปรับมุมมองให้ดีใครที่เล่น currency fixed income ฉะนั้นไม่แปลกใจเขาก็ต้องกลับเข้าไปซื้อในพันธบัตรระยะสั้นระยะยาว แล้วก็ กลับมาสู่ จังหวะของการเลือกหุ้นสะสมใน equity ฉะนั้นเขาต้องเลือกแหละครับ hedge fund ที่ผมฟังดูเขาก็เลือกเพราะปีที่แล้ว Growth Stock ที่เทรนด์ดอกเบี้ยขาขึ้นและจะจบสิ้นในกลางปีนี้ทำให้ Impact หุ้นเทคโนโลยี เอ ไอ ตกต่ำลงมามากมายมหาศาล Meta เอ่ย Amazon เอ่ยตกไปถึงเกือบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับ Apple ยัง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Tesla ก็เช่นเดียวกันไม่ต้องพูดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะ Elon Musk ก็ขายออกมานี่คือภาพรวมฉะนั้นธุรกิจที่จะเติบโตแกร่งจากนี้เป็นต้นไปใน สองถึงสาม ปียังเป็นธุรกิจที่จะเติบโตในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าคือ อี วี แล้วก็ Semiconductor Chip ที่จะถูกบล็อกโดยจีนไม่ให้ เข้าถึงโดยอเมริกาและ partner ทั้ง ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ไต้หวันแล้วก็เนเธอร์แลนด์ที่เป็นผู้ส่งออกชิปรายใหญ่นั้นอย่าลืมว่ายิ่งบล็อกจีนปัญหาอย่างที่ ที เอส เอ็ม ซี ว่าก็จะทำให้ล่มสลายนี่คือภาพรวมจะเห็นชัดเจนผมถึงชี้นำว่าจากนี้เรามาดูนะครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์ท่ามกลางที่ดอกเบี้ยคงขึ้นแค่ห้าสิบตังค์ใน ของประเทศไทยเราไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ กลุ่ม property ที่คิดว่าดีผมเชื่อว่ายังไม่ดีอยู่ดีใครที่ overweight ไว้ neutral ลงมาแล้วเปลี่ยนไปสู่อุตสาหกรรม อี วี car และอุตสาหกรรมพลังงานแสงอาทิตย์พลังโซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์มไฟฟ้าซะ กลุ่มที่ the best ก็คือเกาตลอด หก ปีจำขึ้นมา ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Capital Gain แล้วก็กลุ่มต่อไปก็คือ เลือกให้ดีกับ จี พี เอส ซี ในกลุ่มของปตท.แล้วก็ บี กรีม ที่เปลี่ยนมาตรงนี้แล้วก็บางจากที่เป็นพลังงานไฟฟ้าที่จะเริ่มต้นแล้วก็ อี เอ ซึ่งมีทั้งพลังไฟฟ้าและอุตสาหกรรมยานยนต์ อี วี car น่าจะซื้อสะสม King Cobra ของกลุ่มนี้น่าจะเป็นเกา แล้วก็ตามมาด้วยของ จี พี เอส ซี บี กรีม แล้วก็ อี เอ แต่ อี เอ เขาได้มาจาก อี วี car นะครับ โดดเด่นน่าจะโอกาสจำขึ้นของกลุ่มนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างต่ำๆของ อี เอ อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะได้จากของรถยนต์ไฟฟ้าที่รัฐบาลทุ่มมหาศาล เกื้อหนุนให้เชิงภาษีเหมือนกันทั่วโลกแล้วมาดูครับ sector คือ เอ ไอ ชิปเทคโนโลยีเดลต้านั้นเล่นจนเกิน power ไป all time high แต่คนที่ตกต่ำอยู่ก็เป็น ฮาน่า เค ซี อี high เดิมของเขาปีที่แล้วอยู่ที่ระดับ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ทั้งคู่แต่ราคาปัจจุบันอยู่แค่ ห้าสิบ บาท ห้าสิบห้า บาทยังมี upside gain ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมแนะนำให้ switching คนที่ผมเคยเชียร์เดลต้านั้นให้ switch กลับมาหา ฮาน่าซึ่งเป็นบริษัทฮ่องกงและบริษัทจีนเข้ามาผลิต อี วี car จะต้อง contract เพื่อป้อนชิปให้กับเขาในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยแน่นอนแล้วยุโรปที่จะเข้ามาก็ต้อง contract ฉะนั้นไม่แปลกใจที่มีทั้งโซนี่มิตซูบิชิมาตั้งอุตสาหกรรมโรงงานในโซน อี อี ซี ของประเทศไทยที่ระยอง ผลิต เอ ไอ ชิปเซมิคอนดักเตอร์ที่จะป้อนอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟน แล้วก็อุตสาหกรรมเกี่ยวกับ พัฒนาในของรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดนี่คือภาพรวม ซื้อครับยังไงซะซื้อกลุ่มเหล่านี้แล้วก็กลุ่ม healthcare เทียบเติบโตแกร่งเป็นการปรับปรุงและโมเดลต่างๆหุ้นกลุ่มที่อเมริกาจำขึ้นก็คือ healthcare พวกยาจับขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นนี่คือภาพรวมและยังเชื่อว่ายังเติบโตโตเพราะท่ามกลางพัฒนา โลกใหม่ๆที่เกิดขึ้นนั้นมันจะต้องมีสิ่งที่เข้ามาทดแทนรักษานี่คือภาพรวมฉะนั้น จี ดี พี ที่จะเติบโตแกร่ง ในโซนแถบนี้ทั้งหมดที่ ไอ เอ็ม เอฟ แนะนำคือจีน ห้ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ไทย สามจุดเจ็ด เมื่อจีนเปิดประเทศทัวร์เรามีโอกาสที่จะจัมป์ขึ้น จี ดี พี เราไปถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ในเมื่อเขาให้อาเซียนโต สามจุดห้า แต่ไทย สามจุดเจ็ด เห็นไหมครับโอกาสเติบโตของ Commodity หรือแม้แต่ Equity ของไทยเทียบจุดทดสอบขึ้นตลอดทั้งปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ จุดมีแน่นอนในสิ้นไตรมาสหนึ่งนี้ก็คงจะเห็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย ทดสอบทะลุแล้วคงมาว่ากัน จริงๆหุ้นจะทำ ทำไรน่าจะจำขึ้นใน คิว สอง ใน คิว หนึ่ง จะเป็น consolidate ปรับฐาน take profit หลัง Santa Rally ในอาทิตย์นี้และอาทิตย์หน้าน่าจะถูก ดั้มลงมาแต่เป็นจังหวะของการซื้อ ใครที่จะซื้อแบงก์แบงก์ก็มีโอกาส upside อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครที่จะซื้อพลังงานมันจะสวิงไปสวิงมา pricing คงมากลับมาอยู่ที่แถวแถวปตท.สผ.ก็อาจจะแถวสองร้อยบาทแต่ถ้าใครจะซื้อกลุ่ม mobile กับชิป เอ ไอ ทั้งหมดผมแนะนำเลยครับ Advance นี้มีโอกาสเติบโตทะลุขึ้นไปถึงสองร้อยสี่สิบบาทเช่นเดียวกันนี่คือภาพรวมทั้งหมดขณะที่ ชิปเซมิคอนดักเตอร์ก็ยังแนะนำซื้ออยู่ส่วนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เติบโตแกร่งนั้นหนีไม่พ้นแล้วครับก็ยังเป็นของการธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมที่มาแล้วก็ consumer consumption ที่เติบโต ซี พี โอ ซี พี เอฟ แล้วก็ ซี อาร์ ซี เติบโตทั้ง ป้อน tourist ที่จะเข้ามามากมายมหาศาลปีนี้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสอง ล้านคนจะเพิ่มรายได้ให้กับประเทศไทยนี่คือภาพรวม ยืนยันว่าเป็นจังหวะของประเทศไทยที่เติบโตแกร่งคู่ขนานไปกับในเอเชียแปซิฟิกริมนี้ทั้งหมดที่ทุกคนพุ่งเข้ามาลงทุนเต็มที่ในอุตสาหกรรมต่างๆที่จะส่งพัฒนาเกื้อหนุน ทดแทนเป็น supply chain ที่จีนมีปัญหากับอเมริกาอยู่นี่คือภาพรวม เลือกลงทุนให้ดีนะครับสวัสดีครับ